ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีตราดเนี่ยเคยเป็นพื้นที่สู้รบนะครับที่ทหารเขมรแดงทหารเวียดนามเข้ามาใช้พื้นที่เรา แล้วก็มีการผลักดันโดยทหารไทยเนี่ยผลักดันออกไป ก็มีทุ่นระเบิดอยู่หนาแน่นมากในจังหวัดจันทบุรีตราดนะครับ ในปีที่แล้วปี 2563 เนี่ยทางหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่2เนี่ยก็ได้ทุ่มเทความพยายามทำให้พื้นที่จังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีเนี่ย ปลอดภัยไปเรียบร้อยแล้วนะครับในปัจจุบันเนี่ยเราเหลืออยู่ที่จังหวัดตราดเพียงจังหวัดเดียว 3 อำเภอ พื้นที่รวมก็ประมาณ 20 ล้านตารางเมตรนะครับซึ่งพื้นที่เมื่อเทียบกับ ที่เหลืออยู่ทั้งหมดแล้วประเทศไทยเนี่ยประมาณ 60 ล้านตารางเมตรก็ถือว่าไม่มากนัก แต่ว่าเป็นพื้นที่ที่ยากลำบากนะครับเพราะว่าไม่มีเส้นทางเข้าถึงเป็นป่ารกทึบแล้วก็ มีฝนตกมากนะครับก็เป็นอุปสรรคต่อเจ้าหน้าที่ในการเดินทาง ที่สำคัญก็ยังมีปัญหาอุปสรรคเรื่องของพื้นที่อันตรายเนี่ยอยู่ใกล้กับแนวชายแดนก็ทำให้ บางครั้งการทำงานถูกทหารฝ่ายกัมพูชาเนี่ยมาขัดขวางบ้างนะครับ นโยบายของศูนย์ทุ่นคือเราจะทำงานรวมการเป็นทีละอำเภออำเภอนะครับ ให้จบไปเพื่อง่ายต่อการรายงาน แล้วก็ทำให้ในที่ประชุมของประชาชาติเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็นอกจาก หน่วยนปท.2 ซึ่งเป็นทหารนาวิกโยธินแล้วเนี่ยเราก็ยังมี หน่วยองค์การที่เป็นพลเรือนนะครับอีก2หน่วยงานที่เป็นภาคีและมาปฏิบัติงานร่วมกับเรา ก็คือ องค์กรความช่วยเหลือแห่งประชาชนชาวนอร์เวย์นะครับแล้วก็สมาคมผู้เก็บกู้ทุ่นระเบิดพลเรือนไทยซึ่งมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับก็ ทำงานประสานร่วมมือกันเป็นอย่างดีก็เป็นรูปแบบที่เราสามารถเอาไป ประชาสัมพันธ์ได้ในเวทีโลกนะครับว่าเรามีการทำงานร่วมกันทั้งทหารพลเรือนนะครับก็ในโอกาสนี้ผมก็ขอ ชื่นชมขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติทุกท่านนะครับทั้งทหารของหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้าน มนุษยธรรมที่2นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ขององค์กรความช่วยเหลือให้กับประชาชนชาวนอร์เวย์และสมาคมผู้เก็บกู้ทุ่นระเบิดพลเรือนไทย เพราะบุคคลเหล่านี้เป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระ เขาเสี่ยงอันตรายทุกวันนะครับยากลำบากทุกวันเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ปลอดภัยครับก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้เขาพวกนั้นเหล่านั้นปลอดภัยด้วยครับครับ
ขอบคุณครับท่านครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับ